ครับในโครงการ RMUTT PSM นะครับก็จะเป็นโครงการที่เราจะพัฒนาอาจารย์เราให้มีทักษะในองค์ความรู้ สาม ด้าน ด้านแรกก็คือด้านความรู้ ด้านที่สองก็คือทักษะในการจัดการเรียนการสอน และด้านที่สามก็คือการที่จะมีการสร้างค่านิยมหรือว่า mindset ที่อาจารย์นะครับมีความรู้ความสามารถแล้วก็ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับนักศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งการจัดการเรียนการสอนแบบนี้นะครับก็คือเป็นเรียกว่าเป็นมืออาชีพก็ พี เอส เอฟ ก็คือ Professional นะครับ Standard Framework การจัดการเรียนการสอนที่มีมาตรฐานเป็นมาตรฐานหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นมาตรฐานที่ยอมรับกันทั่วโลกโดยเฉพาะในประเทศอังกฤษก็จะใช้ชื่อว่า ยู เค พี เอส เอฟ แต่ว่าก่อนที่จะไปถึง ยู เค พี เอส เอฟ นั้นเราก็ต้องมา train อาจารย์ก็คืออบรมอาจารย์ของเราก่อนตามมาตรฐานนะครับแล้วก็เลยจัดทำเป็น RMUTT PSF โดยที่เรา ได้รับความกรุณาจากมสวนะครับโดยท่านศาสตราจารย์ปานสิริเนี่ยได้เป็นพี่เลี้ยงให้กับเราพร้อมกับทีมงาน เราจัดทำหลักสูตรด้วยกัน เราจัดทำวิธีการด้วยกัน แล้วก็อบรมอาจารย์โดยที่เราก็คัดเลือกอาจารย์ แล้วก็รับสมัครอาจารย์ที่มีความสมัครใจ เราก็คัดเลือกอาจารย์เพื่อมาบ่มเพาะเนี่ยห้าสิบท่าน แล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลย คราวนี้เลเวลของ Standard เนี่ยครับก็จะมีเลเวลต่างๆ ตั้งแต่ระดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ซึ่ง ของเรานะครับ RMUTT PSF เนี่ยพบว่าเราใช้ระยะเวลาไม่นานเลย เราพัฒนาเร็วมากเลยครับ ประสบความสำเร็จอย่างเร็วมากเลย ก็ถือว่าอาจารย์เนี่ยมีองค์ความรู้ อาจารย์มีทักษะในการที่จะถ่ายทอดความรู้ให้กับลูกศิษย์ของเรา อันนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยน่าจะมาจากการที่เราเนี่ยมีการเตรียมความพร้อม แล้วก็ให้ความสำคัญกับการที่อาจารย์เนี่ยจะถ่ายทอดความรู้ให้กับลูกศิษย์เนี่ยอย่างถูกต้องด้วยเทคนิคการจัดการเรียนการสอนต่างๆ ที่เราอบรมกันมาตั้งแต่เรื่องของ ซี ดี ไอ โอ เรื่องของ STEM เรื่องของ Problem Based Learning Project Based Learning นะครับแล้วก็เรื่องของ Finland Model ทำให้อาจารย์เนี่ยมีพื้นฐานที่ดี นอกจากนั้นทางด้านวิชาชีพสายช่างก็ยังมี Meister นั้นอาจารย์ที่ผ่านประสบการณ์เหล่านี้มีองค์ความรู้เหล่านี้ ท่านเมื่อมาอบรมปั๊บเดียวท่านทำได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นโชคดีของเรามากที่เราเนี่ยเรียกว่าจะเป็นผู้นำนะครับ เพราะฉะนั้นมาตรฐานที่จะเป็นมาตรฐานของครูมืออาชีพเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เพราะฉะนั้นในเป้าหมายของผมเองนะครับ ตั้งเป้าหมายไว้ให้คณาจารย์ทุกท่านนะครับ ได้รับการอบรมและก็ได้มีมาตรฐานของการเป็นครูมืออาชีพนะครับเราเรียกว่าอาจารย์มืออาชีพก็ได้นะครับในระดับอุดมศึกษานะครับใน อย่างน้อยก็มาตรฐานของ RMUTT-PSF ที่เราตั้ง แต่ที่เหนือไปกว่านั้นก็คือเราได้ลงนามความร่วมมือนะครับกับ Higher Education ของ ยู เค ที่จากนี้ต่อไปนะครับเราจะเข้าสู่การประเมินนะครับ เป็น ยู เค พี เอส เอฟ เราก็จะคัดอาจารย์ที่ผ่านการอบรมและผ่านการประเมินนะครับทั้งในระดับ สอง และระดับ สามเนี่ยครับเข้ามารับการอบรมแล้วเข้าสู่การประเมิน ยู เค พี เอส เอฟ ซึ่งการประเมินเนี่ยครับทางวิทยากรทางผู้ประเมินจะมาแนะนำให้กับเราครับจะมาสอนเราด้วยแนะนำเทคนิคต่างๆ แนะนำให้องค์ความรู้ต่างๆ เพราะเพราะฉะนั้นอาจารย์จะได้องค์ความรู้มากมายเลยนะครับจากการที่จะเข้าสู่การรับรองมาตรฐานของ ยู เค พี เอส เอฟ นี้ก็ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณคณาจารย์ทุกท่าน คณาจารย์ที่เข้ามารับการอบรมมีเยอะมากเลย แล้วก็ห้าสิบท่านเนี่ยเรียกว่านำร่องก่อนนะครับที่จะเข้ารับการประเมิน และปรากฏว่าประสบความสำเร็จเกินกว่าที่คาดที่ที่ตั้งเป้าหมายไว้เนี่ยผมคิดว่าอย่างน้อยเราได้ระดับสองก็ดีใจมาก แต่ปรากฏว่าไปถึงระดับสามแล้วนะก็ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากๆ แล้วแสดงให้เห็นเลยว่าเรามีประสิทธิภาพสูงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะเข้าสู่ใน ยู เค พี เอส เอฟ เนี่ยเป็นเรื่องง่ายของคณาจารย์อย่างน้อย ห้าสิบ ท่านเนี่ยครับท่านก็จะเรียกว่าเป็นแม่ไก่เป็น mentor ต่อไปในอนาคตนะครับ ผมขอแสดงความยินดีกับทุกท่านและขอขอบคุณในความพยายามของทุกท่านเลยนะครับที่มีความตั้งใจและก็ให้ความสำคัญกับลูกศิษย์ของเราอย่างมากเลยนะครับ ขอบพระคุณครับ